น้องนิวเวียร์ ลูกสาวเสี่ยเต้ย เผยปมพินัยกรรมเสี่ยเต้ยในเซฟหลังเผาแบ่ง 50 ล้านเจ๊อ๋อ ตั้งทนายเปิดตัวลูกบุญธรรมเมื่อเวลาบ่าย 3:30 วันที่ 21 พฤศจิกายน โดยผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านพักที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานศพวันที่ 2 ของเสี่ยเต้ย หลังเจ้าตัวนั้นเสียชีวิตเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดจากอาการป่วยเป็นโรคไวรัสตับอักเสบบีมานานหลายปี ซึ่งบรรยากาศในงานศพนั้นเป็นไปด้วยความเรียบง่ายตามวิถีชาวอีสาน ส่วนเรื่องของทรัพย์สินของอดีตสามีทางด้านเจ๊อ๋อได้กล่าวว่า ในส่วนของเรื่องทรัพย์สินของอดีตสามีได้มีการแต่งตั้งทนายความไว้แล้ว เนื่องจากเสี่ยเต้ยมีบุตรสาวบุญธรรมเพียงคนเดียว ที่อยู่ในการดูแลของตนและจะดำเนินการหลังงานเสร็จเรียบร้อย ส่วนเรื่องที่ญาติอดีตสามีไม่สามารถกดเงินในบัญชีออกมาใช้งานได้ เนื่องจากธนาคารได้รับข้อมูล ว่าเจ้าของบัญชีจากไปจึงอายัดเงินในบัญชีเอาไว้ ตามกฎระเบียบของธนาคาร นั่นเองล่ะค่ะ